สหกรณ์แท็กซี่ไปทวงถามสัญญากับกระทรวงคมนาคมนะครับที่สัญญาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะขึ้นค่าโดยสารให้แต่เรื่องผ่านมาสองอาทิตย์แล้วไม่มีความคืบหน้าครับ สหกรณ์แท็กซี่ทวงถามกระทรวงคมนาคมหลังไฟเขียวให้ขึ้นค่าโดยสารรถแท็กซี่ในกรุงเทพ แปดหมื่น คันรถเล็กเริ่ม สามสิบห้า บาทรถใหญ่เริ่ม สี่สิบ บาทรถติดคิดเพิ่มเป็นนาทีละสามบาทผ่านมาสองสัปดาห์แล้วนะครับยังไม่เห็นมีการประกาศบังคับใช้เลยก็ไม่รู้ว่าล่าช้าเพราะอะไรพร้อมยืนยันว่าอัตรานี้จริงๆก็น้อยเกินไปไม่สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงวอนรัฐปรับราคารถเล็กเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทด้วย ด้านอู่แท็กซี่เสรีไทยยอมรับว่าตอนนี้อู่ต่างๆต้องทยอยลดจำนวนแท็กซี่ลงบางอู่จากที่เคยมีมากกว่า ห้าสิบ คันเหลือแค่ ยี่สิบ คันแล้วเพราะว่าคนขับทยอยคืนรถแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ไหวรายได้สวนทางกับค่าครองชีพในปัจจุบันครับ